เช่นปรากฏนิมิตตอนที่มรณาวิถีหมายถึงก่อนที่จะตายจะเกิด นิมิตให้เรารู้ทางใจ และเกิดคติคือทางที่จะไปสู่ภพภูมิต่างๆ หนึ่ง มาตุปุชิวันนะนิมิตปรากฏเห็นครรภ์มารดา หมายถึงมีคติจะไปเกิดในมนุษยภูมิ สองอัชราวิมานะ นิมิตปรากฏเห็นเทวดาปราสาทวิมาน หมายถึงคติจะไปเกิดในเทวภูมิ สาม นิระยักขิ นิมิตปรากฏเห็นเปลวไฟหมายถึงมีคตินิมิตจะไปเกิดในนรก สี่อันทการวันนะนิมิตปรากฏเห็นความมืดมีหุบเขา หมายถึงคตินิมิตจะไปเกิดในเปรต ห้าปัปพตะปาทาทิวันนะ นิมิตปรากฏเห็นเชิงเขาชายน้ำเป็นต้น หมายถึงจะไปเกิดในสัตว์เดรัจฉาน นิมิตคติ นิมิตจะปรากฏชัดทางใจ ก่อนที่จะตายเรียกว่า อติวิภูตารมณ์ สรุปว่า ภวังคจิตหรือภวังอารมณ์ซึ่งเป็นอารมณ์เดิมเนี่ย มาจากอดีตชาติก็ดีหรือปัจจุบันก็ดีเนี่ย จะเก็บนิมิตประเภทนี้ไว้ ฉะนั้นการที่เรา มีการเป็นอยู่หรืออุปนิสัยที่เป็นอยู่ทุกวันเนี่ยจึงไม่เหมือนกัน เพราะเกิดจากเรากระทำมา ในอดีตชาติ แล้วก็มาสั่งสมไว้ เมื่อสั่งสมไว้แล้วก็มาแปรสภาพ เป็นนิมิตเป็นความหมายต่างๆฉะนั้นคำว่าภวังค์เนี่ย ยังมีภวังค์อดีตภวังค์ด้วยนะ อารมณ์ทั้งหมดเนี่ยจะเริ่มที่ต้นภวังค์ ภวังค์เนี่ยมีอยู่สามประเภท หนึ่งภวังค์การเก็บอารมณ์ สองภวังคจลนะหมายถึงภวังค์ไหว มีสองขณะ สามภวังคุปัจเฉทะหมายถึงการตัดกระแสภวังค์ ภวังค์เนี่ย เปรียบเหมือนอะไรเปรียบเหมือนเมล็ดพืช ที่อยู่ในพื้นดินใต้ดิน และก็พร้อมที่จะงอกอยู่ ส่วนภวังคจลนะเนี่ย ก็เปรียบเหมือน เมล็ดพืชที่งอกแล้วแต่อยู่ในดิน ภวังคุปัจเฉทะหมายถึงตัดกระแสภวังค์เนี่ย หมายถึงเมล็ดพืชที่งอกแล้วก็โผล่ออกมาจากดิน แล้วจึงเกิดวิถีคำว่าวิถีหมายถึงการเกิดของ ขั้นตอนของการ ของนามนั่นเอง แล้วเมื่อเกิดวิถีอย่างนี้แล้วเนี่ยมันก็จึงเกิดอารมณ์ต่างๆแล้วก็ย้อนกลับเข้าไปสู่ภวังค์อีกครั้งหนึ่ง ก็จะหมุนเวียนอย่างเงี้ย ฉะนั้นอารมณ์จึงมีความสำคัญ อย่างขณะนี้ เรามีอารมณ์อะไร อารมณ์ทางตาเพราะเราเห็นรูป อารมณ์ทางหูเพราะเราได้ฟังเสียง อันนี้ชัดเจนอย่างนี้เขาเรียกว่าอติมหันตารมณ์ ทำไมอติวิภูตารมณ์ ชัดนะ ฟังชัดเห็นชัด แต่ในขณะเดียวกันนั้น กลิ่นมีไหมมี กลิ่นมีไหมมี ทางจมูกก็มีแต่ว่าไม่ชัดไง อันนี้เขาเรียกว่า อติอวิภูตารมณ์คือไม่ชัด เพราะฉะนั้นอารมณ์นี้จึงจะมาเกี่ยวข้องกับเราอยู่เสมอแต่อารมณ์นั้นมีอยู่ เพราะฉะนั้น การที่จะนำไปสู่ภพภูมิต่างๆเนี่ยตัวอารมณ์ในตัวสำคัญ การปฏิบัติสมาธิจึงต้องฝึกอารมณ์แล้วก็ข่มอารมณ์ ให้อยู่ในภวังค์ ภวังค์นี่มีหน้าที่ รับ เก็บอารมณ์ไว้ ในสามลักษณะ คือหนึ่งเก็บกรรมอารมณ์ไง กรรมอารมณ์นี่จะเป็นบุญก็ได้เป็นบาปก็ได้เก็บไว้หมด แต่ในขณะเดียวกันนี่ก็มีนิมิตอารมณ์ขึ้นมา แล้วในขณะเดียวกันก็มีคตินิมิตอารมณ์ขึ้นมาอยู่รวมกันในภวังค์ อยู่ในรวมกันภวังค์นั่นเอง ฉะนั้น เริ่ม อารมณ์ต่างๆนี่ก็จะเริ่มที่ภวังค์ แล้วก็แผ่ขยายออกไปเป็นลำดับเป็นลำดับ อารมณ์จึงมีความสำคัญ กับผู้ฝึกสมาธิและมีความสำคัญในการปฏิบัติสมาธิ สมาธินั้นถ้าจะพูดในหลักวิชาการท่านก็แบ่งเป็นสี่คณะเป็นสี่ประเภทนะ หนึ่ง ขณะสมาธิ ขณะสมาธินี่มีกันทุกคนนะโยม คือเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปไง ก็เพราะมันก็เรียกว่าคณิกะสมาธิแต่เรามาเริ่มเนี่ย เราเริ่มปริกรรมนะ เป็นระดับสองแล้วสูงจากนั้นเป็น อุปจารสมาธิ สูงจากนั้นเป็นอัปปนาสมาธิ เนี่ย ฉะนั้นในหลัก พุทธศาสนาจึงสอนว่ามีสี่อย่าง ทุกคนมีสมาธิอยู่แล้ว แต่ว่าใช้สมาธิตั้งใจฟังเราก็รู้เรื่อง ตั้งใจเห็นเราก็เห็น เห็นตามอารมณ์ เมื่อการทำสมาธินี่จึงต้องใช้สติ สติเป็นผู้ควบคุม เป็นควบคุมอารมณ์ เป็นผู้ควบคุมอารมณ์ เพื่อให้เกิด พลัง เขาเรียกพลานุภาพ การที่เรามาฝึกตรงนี้เราใช้เข้าไปใกล้ ในพลานุภาพของพระพุทธเจ้า เมื่อเราเข้าใกล้พลานุภาพของพระพุทธเจ้า มีคนอนุโมทนาก็คือเทวดานั่นไง เทวดาที่กล่าวกันแล้วเนี่ย ที่กล่าวกันมาเนี่ย อนุโมทนาแล้วก็ได้ด้วย ฉะนั้นเมื่อเราอารมณ์ถึงจุดหนึ่งเนี่ย ไอ้ความปรารถนาตรงนี้เราอาจจะ ไม่อยากได้ก็ได้ เพราะมันจะเปลี่ยน เช่นเปลี่ยนเป็นลักษณะไหนลักษณะติดต่อ ยกตัวอย่างเช่นเราเนี่ย จะบอกว่ารูปเดิมก็ไม่ใช่นะ จะว่านามเดิมก็ไม่ใช่นะเพราะมีเปลี่ยนมาเรียกว่าสันตติ เหมือนอย่างเราเนี่ยที่ตอนเป็นเด็กเราถ่ายรูปไว้ใช่ไหม แล้วก็ถ่ายมาเป็นลำดับเป็นลำดับถึงปัจจุบันเนี่ย เราจะบอกว่ารูปเดิมก็ไม่ใช่ บอกว่าไม่ใช่ก็ไม่ใช่ เพราะมันเกิดสันตติติดต่อ ฉะนั้นอารมณ์ทั้งหลายเนี่ยจึงเป็นอย่างนี้ แต่เมื่อมาปฏิบัตินี้เรากำหนดอารมณ์ไว้ไง จริงอยู่เขาว่าภวังค์เนี่ย ถ้าหากว่าไม่ได้ฝึกสมาธิมันก็เข้าได้แต่เข้าได้เป็นอารมณ์ของการหลับไง หลับแล้วไม่รู้สึก แต่เมื่อเราเข้าภวังค์โดยกำหนดโดยสติเนี่ย ก็ไม่ใช่ภวังค์ธรรมดาแต่เป็นสมาธิ และสมาธิตัวเนี้ยถ้าตั้งอยู่ได้นานมันก็คือสมาธิยาวนานนั่นเอง เป็นอติมหันตารมณ์ คืออารมณ์ที่เกิดขึ้นยาวนานตามที่เราตั้ง อธิษฐาน ฉะนั้นเมื่อพูดถึงในแง่ของสรรพสิ่งทั้งหลายที่เรียกว่าดีที่สุดหรือเจริญที่สุดงามที่สุดเนี่ยมันไม่แน่นอนหรอกโยม เพราะมันมีเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปคำว่าดับไปเนี่ยคือตายนะ ที่เราฟังเสียงกันอยู่ที่เราเห็นรูปกันอยู่เนี่ยเห็นตรงไหนอยู่ตรงที่ตั้งนะอุปาทะฐีติภังคะเห็นอยู่ตรงตั้งนะ รูปเนี่ยเห็นอยู่ตรงตั้งแล้วเร็วที่สุด เร็วจนเราไม่รู้สึกว่ามันตั้ง ที่จริงตั้งอยู่ เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเนี่ย เพราะฉะนั้นคำว่าตั้งเนี่ยจึงสำคัญมันย้อนไปถึง อายุของเราด้วย อายุของเราเนี่ยต้องตั้ง คือเป็นอยู่ เมื่อเป็นอยู่เช่นนี้จึงทำให้อายุเรายืนได้ ความปรารถนาของมนุษย์สำคัญที่สุดคือหนึ่งอายุ สองวรรณะ สุขะพละมีสี่อย่าง สุข นี่คือความสุขคือความปรารถนา แต่ว่าเพื่อที่จะเกื้อกูลเนี่ยเราก็มีสิ่งประกอบอีกหลายหลายอย่าง สิ่งทั้งหลายทั้งปวงเนี่ย เมื่อเราปฏิบัติจึงเรียกว่าอธิษฐานการอธิษฐานเนี่ยเป็นการได้บุญนะ อธิษฐานนี่เป็นการได้บุญเพราะเป็นสมาธิเป็นอารมณ์ของสมาธิเป็นอารมณ์ของปีติ ฉะนั้นสิ่งใดก็ตามที่เกิดจากบุญเนี่ยเป็นอริยทรัพย์ จะเป็นอะไรก็ได้จะเป็นของสัมผัสได้หรือจะเป็นรสเป็นอะไรที่อย่างที่กล่าวมาเนี่ย มันเป็นผลของบุญ มันไม่ใช่เป็นผลของบาป ฉะนั้นเมื่อจะเอาคำนี้มาหักล้างว่าเพื่อ เกิดความโลภมันไม่ใช่ เพราะเหตุผลมาจากมูลคือรากเหง้าของบุญนั่นเองถ้าบาปอธิษฐานได้ไหมไม่ได้โยม ไม่ได้ ถึงจะอธิษฐานสัก100 ครั้ง1,000 ครั้ง ไม่ได้แต่ถ้าเรามีปิติเนี่ยบุญเนี่ยเกิดแล้วเนี่ย ได้เลยเห็นไหมอันนี้ยกตัวอย่าง ฉะนั้นท่านสาธุชนทั้งหลายที่มาที่ตรงเนี้ย เกิดจากเหตุและผลเหมือนกันนะ ในอดีตเนี่ยเราเคยร่วมกันมา ในอดีตนี่เราเคยอาจจะได้ยินได้ฟังมา แล้วจึงมารับอารมณ์นี้ต่อ อารมณ์ต่อก็คือว่าอารมณ์เก่านี่มีอยู่แล้วแล้วก็เรามารับอารมณ์แล้วก็เพิ่มอารมณ์ของบุญขึ้นไป ชีวิตเราก็จะสูงขึ้นสูงขึ้น คำว่าสูงขึ้นนี่หมายความเจริญขึ้นเพราะฉะนั้นจึงสมแล้วที่บอกว่าการปฏิบัตินะคำว่าทุกข์เนี่ยหรือไม่ดีเนี่ยจะไม่มาใกล้ตัวเรา เราจะไม่ได้รับสิ่งนั้น นี่เพราะอานิสงส์ของการฝึกสมาธิและอารมณ์ ฉะนั้นวันนี้ก็เป็นสิ่งอันพละน้อยนะ ก็ไม่ต้องไปถึงฮิโรชิมา เอาแค่นี้ก็แล้วกัน เอวังก็มีด้วยประการฉนี้